สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล้วยบวชชีนะคะ จะทำไปถวาย พระพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ พรุ่งนี้วันพระนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะเอากล้วยนี้ไปต้มก่อนนะคะ ต้มประมาณ 10 นาทีแล้วจะเอามาแกะเปลือกค่ะ ไปลงมือต้มกันเลยค่ะ
กล้วยที่เราเลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ กล้วยน้ำว้าห่ามค่ะ เราจะต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาทีค่ะ
เราก็ต้มกล้วยมาได้ 10 นาทีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะหยุดต้มค่ะ ที่เราต้มกล้วยก็เพื่อให้เนื้อของกล้วยนะคะ เหนียวหนึบดีค่ะ หลังจากที่ต้มกล้วยแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยของเรามาน็อกในน้ำเย็นค่ะ หลังจากที่เราต้มกล้วยสุกแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปอกเปลือกค่ะ นี่นะคะ ที่เราปอกเปลือกแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ชิ้นสี่เหลี่ยมตามที่เราชอบเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กล้วยของเรารู้สึกว่าจะเหนียวดีมากเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้กล้วยหามไม่ได้ใช้กล้วยสุกนะคะ แล้วก็หั่นจนหมดนี่เลยค่ะ กล้วยของเราก็หั่นตามชิ้นพอดีคำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ 1 ลูกก็จะได้ประมาณ 6 ชิ้นนะคะ กะทิที่เราใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็นกะทิชาวเกาะนะคะ ปริมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ต่อด้วยใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เคี่ยวกะทิน้ำตาลและก็เกลือจนเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่กล้วยลงไปค่ะ นำกล้วยที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ เทลงไปในหม้อเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆประมาณ 20 นาทีค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ
กะทิแตกมันดีมากเลยค่ะ กล้วยบวชชีของเราหน้าตาน่ารับประทานไหมคะ
นี่ก็เป็นกล้วยบวชชีที่เราตักใส่กล่องเตรียมไปวัดกันนะคะ
ต่อไปเราไปทำผัดผักรวมมิตรกันค่ะ ผัดหมูสามชั้นให้สุกค่ะ พอหมูสามชั้นสุกเหลืองแล้ว เราก็จะใส่กระเทียมทุบลงไปค่ะ กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่แครอทลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าแครอทมีเนื้อแข็งนะคะ ตามด้วยบรอกโคลีและก็ถั่วลันเตาค่ะ ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ และหลังจากนั้นก็จะตามด้วยข้าวโพดอ่อนค่ะ ผัดให้เข้ากันดีแล้วก็จะตามด้วยน้ำซอสที่เราปรุงรสไว้ค่ะ หลังจากนั้นก็ผัดไปจนผักของเราสุกเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักรวมมิตรของเราหน้าตาน่าทานไหมคะ ไปตักใส่ปิ่นโตเตรียมไปวัดกันเลยค่ะ ข้าวเราก็หุงเสร็จร้อนๆเลยค่ะ มาตักใส่ปิ่นโตกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เมนูอาหารของเรานะคะ ก็จะมีข้าวสวยร้อนๆ ผัดผักรวมมิตรนะคะ และก็กล้วยบวชชีค่ะ ไปทำบุญกันเลยค่ะ
นิดขออนุโมทนาผลบุญนี้ให้กับทุกท่านทุกคนค่ะ